ว่า
นะ ครับผม ครับผมว้าเออ เกียวเอ้ยแม่อยากกอดคักลูก
ให้ต่อให้กับข้าว
แม่อยากจูบคักแม่อยากกอดคักเอาขี้มูกมาดมในเลิก
วันไหนแม่จะมาทำ
วันที่สองล่ำแล้วแม่สิเมื่อลูกแม่บ่นอนดอกแม่สิพาบักหลากับอีหลาไปเที่ยวเนาะ
เที่ยวใจละครับ
ไปเที่ยวแถวนั้นแหละ
เอานี่ตามไปโรงเรียนได้ล่ะ
เอาบ่เอาคือสิไปได้คือว่ามีขี้มูก
หน้าคู่อีกคู่สิประเมินผลการเรียน
อ๋อ
ว่ามือไหน
พูน่า
อย่าง
พูน่า
เอาปรบมือช่วยแม่ปรบมือแปะแปะแปะ การลูก
โอ้หลายไปเลย อ่ะขอเสียงคนหล่อหน่อยครับ พูน่า เออหลายไหมลูก ลูกแม่เอ้า
ว่าแต่ลงไปยังไงล่ะ
<laughs> มันจีโงยเด้อเฮ้ย มันจีโงยต่ำเด้อ
อ้วนอ้วน อ้วน อ้วน
ใครคิดถึงแม่ครับ เออหลานแม่ลูก
ลงมาขึ้นครับลูก
ขอดมหน่อยครับเอาน้ำลายมาดมหน่อยครับ
ว่าเขาน้ำกับท่าน
บ้าบ้า
ไหนกินเขากับปิด
เอ้ย
โอ้โหแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้น่ะโอ้น่ะโอ้น่ะ ใครคิดถึงแม่ก็อื้อน้ำลายทั้งขี้มูกทั้งน้ำลายเอ้ยเอามาแม่ดูดออกให้ไหมเอาแม่ดูดขี้มูกออกให้ไหม
ดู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 
เอาแม่ดูดขี้มูกออกให้มาเคยดูดอยู่เด้ เคยดูดอยู่เด้ พี่ลิตาก็เคยดูดโตเกียวก็เคยดูดนะเอาปากดูดเลยครับ เออ ลูกแม่ ลูกแม่บักลาลูกแม่ คนเก่งของแม่กำลังใจของแม่ครับ อ้าวพี่ลิตาไปไหนแล้วพี่ลิตาไปไหนแล้ว
พี่แต่เล่นกับพี่โต้ค่ะ
ตบมือแปะแปะอ้าวตบมือแปะแปะอ้าวตบมือแปะแปะสวัสดีครับนี่สวัสดีครับอุ้ยเกียวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกครับ <laughs> โอ้น่า
พี่สาวพี่สาวไม่ใส่กินแล้ว
หน่อยนี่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 หน่อยขี้มูกขี้มูก หน่อยนี่หน่อยอีเข่าปากแล้วเอ็ดเป็นมือ หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อย
พี่สาวพี่สาวไม่ไม่จะใส่กินแล้วพี่สาว
นี่หน่อยนี่หน่อย
เดี๋ยว
เกี่ยวมือก็เป็นเออเก่งมากเลยลูกหน่อยนี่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 หน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
พูดเป็นสองข้างเลย
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย หน่อยนี่หน่อยนี่เอาไปแล้วบ่ต้องกิน อยู่นี่รถ แม่นเบิดไหนอยู่ในกินเอาไปเบิดเลย หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
เอาพิซซ่าไปใส่กินลูกไป
ปนอยู่ข้างล่างเด้อปนอยู่อันมองข้างกระเป๋า หน่อย
พี่กาพี่ซ่าไปใส่กินลูกไป
ลูกผู้ใด
ปากกับมึงเสียง
ลูกผู้ใด
มองแข้งกับอะไรลูกเขียว
เออได้ ลูกผู้ใด ลูกหมอลำว้า
อยู่ไปอยู่มาแล้ว
เอ อยิ้มดีครับลูก เอ้ยลูกแม
พูด่ โซ่กี่คนเนี่ยโซ่กี่คนเนี่ย
ว้าสวัสดีครับทุกครับ เออนะ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมันกูจ้าว่าได้สีเขา
ถ้ากันเป็นหวัดเบิดติเยอะนี่
ว่าได้สีเขาอยู่ เริ่มมือมือสีสีอยู่เออจะว่าถามมึงก็
บุญน่ะบุญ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 
ปิดประตูหน่อยค่ะยุงเข้าลูก
เออป้าเจ้าเสียงเจ้าแม่เป็นตะบลอดค่ะ
เออ
จะเป็นพากันมักเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเนาะ
มันมีไข่ด้วยแต่ว่า ตัดลงข้อไหม
กินคอลลา
บอกแห้งก็ไม่ได้
กินคอลลาเจนแพรวพราวทุกวันนะคะจะได้แข็งแรงเหมือนแพรวพราวนะคะ
ค่ะ
สร้างกระล่มคอยไว้ได้เด้
รถสิบล้อตำก็บ่ตาย
ครับ
อะไรลูก
เนี่ยต้องเบื่อหรือยัง
มักหลาเยอะรออะไรลูกแม่แม่ละลาย
โอ้ไงเสีย
เอาไม่หาเอื่อยเอื่อยเสีย
ใส่มันใส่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 มันเหรียญเอา โอเคครับ
เอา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 โอเคโอเคลูกโอเคโอเค่
ใส่แต
เดี๋ยวอ่านล่ำแล้วสิบสองเจอกันลูกแม่ล่ำแล้วสิบสองแม่ฟังเมื่อไปนอนน้ำบักหลา
ครับ
โอเคนะครับ
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่ก่อน
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เออ หมาหน่อย โอ้ยกินหอดลูกพี่น้อง มาสร้างค่ะ อ๋อกินหอดลูก อืมโอเคนะคะทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อคุณแม่อ่านแม่อ่านคอมเมนต์อยู่เด้อแต่จะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์แต่ก็อ่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจรับรู้ได้ถึงความรักและเป็นห่วงจากทุกคนนะคะ